คะได้เลิกแล้ว
ว่า เอ้ยแต่งงาน
ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้ฝากละครบุพเพร้อยร้ายด้วยนะคะ เนี่ยอะไรเลิกไงทำไม
เอ้ ยอ่ะโอเค
เอายังไม่ยังไม่ได้ record หรอ
record ไปแล้วอ่ะแล้ว
record ไปแล้วพวกคุณน่ะพวกคุณน่ะ record กันก่อนนับอยู่แล้ว
ช่วงนี้เขา
แอบคุยลวงข้อมูล
ตอนนี้
ทำเป็นแบบคุยแบบเอ้ยเหมือนยังไม่
อยู่มานานก็อย่างเงี้ยแหละ
อะไรนะอย่างเงี้ย
เอออยู่อย่ารู้ทันได้ไหมล่ะ
อืม
แหมเห็นหน้าพวกคุณดิฉันก็ศึกษามาตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดแล้วค่ะ
อ่ะตอนนี้ต้องแต่งตัวสวยไว้ทุกวันเลยไหมคะเวลาไปไหนมาไหนไปด่งไปเดท
แต่งตัวเหมือนนักบาสเลยนะ <laughs> ไม่เด็ดแหมก็แต่งตัวปกติเราเป็นเราอะไรอย่างงี้
มีวี่แววไหมมี sense หรือยัง
ฮะ
มี sense หรือยังว่าจะถูกขอแต่งงาน
เซ็นอะไร โอ้โห สงสารผู้ชายนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาก็ดูคลั่งรักเต็มที่แล้วนะ
เออเพราะ
หรอ
เออ
เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ออกรายการแล้วก็พูดเยอะขึ้นนะ
ก็ก็เป็นความน่ารักของเขาแล้วกันคือเหมือนแบบเออเขาอาจจะไม่ใช่คนในวงการนะคะแต่ว่าพอเราทำกิจกรรมอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมีคนเอ็นดูแล้วแบบบางทีทำคลิปด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวอะค่ะแล้วเหมือนแบบเขาเขาก็มีความน่ารักในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอพอแบบเราได้ไปเที่ยวด้วยกันทำคลิปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ enjoy เขาก็สนุกอย่างเงี้ย
มีเทรนด์มาเวลาก่อนออกรายการ
ต้อง train เขาก่อนไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง train ค่ะ
ดาราท่านหนึ่งแล้ว เป็นดารา
ดาราท่านหนึ่ง
แสดงว่าสิ่งที่เขาพูด
influ ท่านหนึ่ง
influ ท่านหนึ่ง
แสดงว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือพูดออกมาจากใจ
พูดอะไรคะ
พูดว่ารักเธอ
อุ้ย
อุ้ยให้ไหน
แป๊บนึงนะตอนไหนอะ
ฉันพูดนี่ไง
อ๋อ
เออ เขาพูดเขาคือเขาพูดออกมาจากใจเลยที่เขาที่ออกรายการน่ะไม่ได้ตามสคริปต์อะไรนู่นนี่นั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่คือมันมันเป็นตัวเขาด้วยแหละแต่ว่าจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเราจะชวนเขาแบบมาจอยมา
เดี๋ยว
มาทำด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะถามเขานะว่าเฮ้ยโอเคไหมรู้สึกแบบ happy หรือเปล่าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ happy เขาชอบ
แสดงว่าตัวตนจริงๆเขาไม่ได้แบบกลัวสื่อเขินสื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาสามารถพูดได้เลย
แรก
เอาจริงๆเขาก็ไม่ไม่ได้ชินนะคะทุกวันนี้ก็ไม่ได้ชินแต่แต่แค่ว่าพอเหมือนแบบ
เออ
เชื่อว่าเราเราอยู่กับเขาเราก็ทำตัวปกติอะเราเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบว่าเอ้ยเวลาอยู่ด้วยกันมันก็แค่แค่เหมือนแบบทุกวันที่เราอยู่แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆจริงๆมันเริ่มมีคุยกันบ้างไหมเรื่องแต่งงงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยวัยด้วยใด
วางแผนครอบครัวอนาคตอะไรต่าง
ว างแผนครอบครัว วางแผนครอบครัวแล้ว
วางแผนครอบครัวแล้วเหรอ
ๆไปไกลแล้วไปไกล
แป๊บนึงยังไม่แต่งงานเลย
ยังไม่ถึงไหนเลยวางแผนครอบครัวแล้ว ไม่แต่เป็นเป็นเป็นปกติของวัยค่ะเพราะว่าคือใช้คำว่าเป็นปกติของวัยเพราะว่าคือเราต่างต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะเนาะที่ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลยแล้วก็มันก็เหมือนเป็นการเล่าให้ฟังมากกว่าว่าเอ้ยแผนชีวิตของเขาเป็นยังไงแผนชีวิตของเราเป็นยังไงคุยกันเพราะว่าในมุมนึงก็เหมือนเพื่อนกันด้วยค่ะปรึกษากันแนะนำกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ถูกต้องอ่ะ
ๆปีนี้เนี่ย
แต่แอบ แต่เขาดูหวานมากเลยนะ หวานลงโซเชียลตลอด
เขาแค่ไม่ลงไอจีบ่อยมากกว่าค่ะ <laughs> ลง
นานๆที
ลงทีมันเลยแบบเป็นเชียร์แล้วก็เป็นเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
แอบจินตนาการไหมถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งคือเขาแบบว่ามาทำเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ยคุกเข่าอะไรต่างๆ เราจะต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่ใช่ขอเจลล้างมือ
ก็
อุ้ย
ก็พวก
ก็การพูด
มีแอบ
เอาจริง
ดักไว้
จินตนาการล่วงหน้าบ้าง
นะ
เออ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงนะวันนั้นไม่ได้มีการเตรียมการเลยเลยนะ
เออ
ดิฉันแค่อยากจะแกล้งพวกคุณนั่นแหละ
ไอ้
พวกคุณน่ะบิวไว้เยอะดิฉันแค่แค่อยากจะแกล้งพวกคุณนั่นแหละเออแค่นั้น
เออ
เชียร์ว่าเขามีมุมอย่างนั้นไหม
เองค่ะ มีมุมอะไรคะ
มุมที่จะมาคุกเข่าขอแต่งงานทำเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ขออะไรมีแหละ
อุ้ยเราไม่เราจริงๆแล้วไม่รู้เลยแต่ถามว่าณวันนี้ถ้าแบบมันจะจินตนาการไปถึงภาพนั้นเราเราก็ยังไม่เห็นภาพนั้นนะเออเพราะว่าเราก็แบบเหมือนเอาเอางานของเราในระยะใกล้นี้มันให้ให้ให้ไปได้ดีก่อนนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญ
ยังไม่เคยถึงขั้นว่าร้องไห้ยังไงให้สวยตอนถูกขออะไรอย่างเงี้ย
นี่เราต้องคิดกันแบบนั้นแล้วเหรอ
เออใช่ใช่เห็นทุกคนร้องไห้หมดเลย
<laughs> เอาจริงๆนะถึง moment นั้นใช่ไหมไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกเชียว่านะแต่ว่าแบบเอา moment ที่แบบว่าก่อนที่จะแต่งงานเนี่ย เอาชาเม่เข้าตลาดก่อนได้ไหมคะ
อุ้ยขายของหนึ่ง
แสดงว่าถ้าชามีเข้า
แต่เชียร์แต่เชียร์ก็แต่เชียร์ก็จะรู้ทันแล้วใช่ไหมเพราะเรารู้ทัน
อ่านี่ไงอุตส่าห์พาไปเรื่องอื่นเลยนะคะกลับมาเรื่องนี้
เออใช่ใช่เราจะวกกลับมา
พวกคุณก็รู้ทันดิฉันเหมือนกัน
แต่เชียร์จะรู้ทันใช่ไหมว่าค่าเขาจะต้องมีการเซอร์ไพรส์ไงเพราะเราเป็นคน มี sense ด้านนี้ตลอด sense แรง
เซนแรงเซนแรง
เออไม่รู้นะจริงๆมันก็ sense แรงนะคือแบบว่าเรา เราเป็นสายชอบวางแผนไงเราจะแกล้งใครเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออจะจะรู้ทันแต่ว่าถึงเวลาจริงๆก็ไม่รู้อ่ะมันไม่รู้จริงๆว่าจะยังไงอะค่ะอืม
เราจะรู้ทัน เพื่อนยังไม่มาแบบพิรุธอะไรกับเราใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเอาจริงๆนะคือแบบบางคนอ่ะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยแต่งแล้วแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเชียร์ไม่ได้เคยออกมาพูดนะว่าเราจะอย่างนั้นจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบเหมือนมันมีประเด็นขึ้นมามีคนถามจะด้วยอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันทำให้คนแบบเหมือนเหมือนเข้าใจผิดกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากให้แบบเหมือนเอ่อเข้าใจกันผิดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะ
กดดันเขา
เหมือนไป กดดันหรือเป็นครอบครัวเขาอาจจะแบบว่าอ้าวคุยกันถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือในความเป็นจริงมันยังไม่ได้มีการคุยอะไรถึงขนาดนั้นเลยยังว่างเปล่ายังว่าง
ยังว่างเปล่าอยู่
คือยังไม่พร้อมเถอะว่าเหอะ
เปล่า คือเราเอาเรื่องงานจริงๆค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเชียร์แบบแทบไม่ได้นอนเลยทำงานจริงๆค่ะอืม
แสดงว่าถ้าธุรกิจเข้าตลาดได้ก็พร้อมเลย
เชื่อว่าธุรกิจเข้าตลาดได้นี่คือชีวิตยิ่งกว่าหลังแต่งงานอีกนะ <laughs> น่าจะวุ่นวายกว่าอีกนะคะน่าจะวุ่นวายแต่ว่าคือปีนี้มันหนักจริงๆค่ะเพราะว่าจะยื่น
วุ่นวาย
filing แล้วอืม
อาโมเอ้ย
เชียร์
โอ้ย
เชียร์ เชีย ขออนุญาตเรื่องพี่โม ขออนุญาตนิดนึงเออถามเรื่องโม
ค่ะ
ตอนนี้เหมือนคดีมันเริ่มกลับมาอีกแล้วแล้ว
อืม โอ้ย เฮ้ย
หักมุมนิดนึงนะ
คือ
ตอบไม่ทันเลยแล้วอ่ะเรา
สู้ๆนะ
หัก หักมุมเหรอ คือจริงๆเชื่อว่ามันก็ ไม่ใช้คำว่าหักมุมไหมเราก็ตอบไม่ได้นะแต่เราก็แค่รู้สึกว่าโหทุกอย่างยืดเยื้อจังเลยอะยืดเยื้อจน จนไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อขนาดนี้เพื่ออะไรอะค่ะอืม
เอาจริงก็สงสารเพื่
เราเราพูดเต็มปากเต็มคำเราสงสารพี่เรามากเรารู้สึกแบบ โอ้ยนี่ขนาดแบบแม้แม้กระทั่งตอนจะนาทีสุดท้ายของชีวิตหรือว่าจะไม่อยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะคือแบบทำไมจะต้องเจออะไรที่แบบมันโหดร้ายเหลือเกินอะโหดร้ายเกินไปอะสำหรับคนคนหนึ่งที่จะได้รับอะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
อย่างกับแบบบางบางข่าวบางหลักฐานที่ออกมาเราตกใจไหมฮะแบบบางคนพบยาเสียสาวอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมว่าแบบเฮ้ยมันมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนเรือ
คือณตอนเนี้ยเชื่อว่าเอิ่มกระบวนการที่เราเราควรที่จะเชื่อถือได้อะกับกับหลักกับขั้นกับตอนทุกอย่างอะ เราเราเราไม่รู้เราจะเชื่ออะไรแล้วอะค่ะในตอนนี้นะคะคือจริงๆแล้วเชียร์ก็ต้องแบบอยากจะแบบขอบคุณ ทุกคนเลยหลายๆคนเลยหรือแม้กระทั่งแบบ ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณอัจฉริยะอย่างเงี้ยค่ะคือ ทำทุกอย่างหรือแบบว่าสู้ทุกอย่างจริงๆอะแล้วก็มันทำให้ เห็นอีกด้านหนึ่งอะซึ่งณตอนเนี้ยสุดท้ายจะไปสรุปที่ตรงไหนแบบไหนเราก็ไม่รู้นะแต่เราอย่างน้อยที่สุดอะเราได้เห็นว่าเฮ้ยยังมีคนอีกหลายคนมากที่พร้อมที่จะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ คนคนนึงได้รับความยุติธรรมที่สุดอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันมันกลายเป็นว่าเชียร์ก็ไม่เข้าใจว่ามันมันมันใช้เวลาขนาดนี้อะแล้วแล้วผลออกมาไม่ได้ต่างจากเดิมอะมัน เพื่ออะไร
อืมคิดว่าในระยะเวลาหลังจากเนี้ยก่อนที่จะส่งพี่โมไปจริงๆ
อืม
ทุกอย่างมันจะคลี่คลายมากกว่าที่เห็นไหม
เอาจริงเชียร์ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ถามว่าอยากรู้ความจริงไหมอยาก อยากแบบเห็นทุกอย่างที่มันแบบจริงอะว่าความจริงคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยกระบวนการมันมันทำให้เราแบบสงสัยไปหมดก็เชียร์ก็สงสัยมาตลอดทางอยู่แล้ว แต่แต่เรามนุษย์คนหนึ่งเราเราทำอะไรได้ได้มากมายแค่ไหนอะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขนาดเนี้ยค่ะคือก็หวังแค่ว่าพอจบจาก ขั้นของการสรุปสำนวนไปแล้วอะค่ะ เชียร์ว่ามันก็ยังมีมีหวังสำหรับพวกเราอยู่นะ ในในในสู่ขั้นของอีกอีกชั้นหนึ่งที่ว่าตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วต้องสืบต้องสอบอะไรเพิ่มหรือเปล่าสำนวนมองแล้วเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่แค่ว่าตอนเนี้ยคือบางสิ่งบางอย่างมันก็ ก็เกินกว่าที่เราจินตนาการไปอีกนะว่า มันเปลี่ยนแปลงกันไปขนาดนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยค่ะอืม
อย่างเชียร์เองพอจะทราบรายละเอียดเรื่องแบบการที่จะเผาศพไหมคะว่ายังยืนยันกำหนดเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนอะไรเงี้ยพอ
จะต้องมีการเลื่อนออก
อ๋อ
ทราบไหม
ไปอีกไหม
คือคือจริงๆส่วนตัวเชียร์เชียร์อาจจะไม่ได้มีโอกาสทราบขนาดนั้นนะคะเรียนตามตรงเพราะว่าเราเราก็ เอ่อไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะไป ลงลึกหรือทราบว่าโอ้ทุกอย่างจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีได้ทราบข้อมูลอัปเดตจากจากบางฝ่ายบ้างแต่ก็เป็นการที่ฟังแล้วเราก็ก็ได้แต่รอว่าสุดท้ายประกาศ official อะคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราเราไม่ได้อยากจะแบบโอ้โหไปพูดอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรืออะไรมันจะทำให้เป็นการแทรกแซงสำนวนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
แต่ถ้ามีกำหนดการแน่นอนก็ตั้งใจจะไปร่วมส่งพี่โมเป็นครั้งสุดท้าย
อ๋อ อันนี้หมายถึงกำหนดการของงานหรือว่าอะไรนะคะ
ใช่ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบสี่
อ๋อโอเค คือคือณณวันนี้คือที่อัปเดตเนี่ยยังเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ว่าถ้าหลังจากนี้หรืออะไรเปลี่ยนแปลงเชียร์ยังไม่ได้รู้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ตอนนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ก็ยังเป็นวันที่เราตั้งใจจะไปอยู่ค่ะ
ตอนตอนที่สรุปคดีรอบสองคุณเชียร์เห็นว่าเป็นที่น่าพอใจไหมคะกับการที่สรุปมา
<laughs> ไม่เห็นมีอะไรต่างจากเดิมเลยค่ะ <laughs> คือเชียร์ถึงบอกไงว่าไม่รู้ว่าเวลาที่มันผ่านไปอย่างยาวนานเนี่ยเพื่ออะไรกัน คือก็ก็มันก็ทำทำให้เราได้เห็นแล้วกันว่าบางสิ่งบางอย่างมันสะท้อนออกมาได้ด้วยด้วยด้วยการพลิกแพลงอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแบบเนี้ยนะคะ อืมก็ก็ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเราจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อว่ามันเป็นได้ขนาดนี้
ฝันเห็นพี่แตงโมบ้างไหมเอ่ย
โอ้ไม่ได้ฝันเลยค่ะ ไม่ได้ฝันเลย ไม่มีเลยคือแบบเราเราพยายามจะแบบ เอ้ยรอนะรอรอรอมากเลย แต่ว่าเหมือนเฉียดไปเฉียดมาตลอดนะคะเหมือนเฉียดไปเฉียดมาตลอด แต่ว่าอันอันนี้อันนี้ขอเล่าเล่าเป็นเป็นสิ่งที่เจอเจอแล้วกันนะนะคะ คือเชียร์ไม่ได้เจอ แต่ว่าคุณบิ๊กมาเล่าให้ฟังบอกว่า
ที่มีคุณสามี
บิ๊กบิ๊กคุณบิ๊กธนพลนั่นแหละค่ะคุณบิ๊กธนพล
อ๋อคุณวิทย์ นึกว่าเลยละคร
<laughs> คุณบิ๊กธนพลเขามาบอกว่าช่วงช่วงที่จัดพิธีอยู่นะคะ คือเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ไปอะนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักพี่โมเป็นการส่วนตัว แต่ว่า เขาบอกว่าเขาฝันแบบอืม เห็นผู้หญิงคนนึงอยู่ในงาน ที่แบบเหมือนงานในพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูดอกไม้ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนมาอีกทีก็มาแนะนำตัวเขาว่าแบบ โมนะคะ
เป็นรูปร่างยังไง
นานหรือยังนานหรือยัง
ช่วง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 งานนะคะ
แล้วเขามามามาแบบโมมาแบบ
สวยมากที่เอ่อบิ๊กบอกว่าแบบสวยมากๆเลย สวยมากๆ แล้วเขาก็ เชฟก็ถามว่ายังไงต่อ <laughs> เขาบอกเขาตกใจตื่น เออคือเราก็แบบโหแบบ <laughs> ไม่เห็นมาหาน้องบ้างเลย <laughs> โอ้ยไม่ตกใจเลย
อาจจะกลัวเชียร์ตกใจก็เลยไปหาคน
คือคิดถึงค่ะ คิดถึงมากๆ แล้วก็แบบยัง อยากให้ทุกอย่างมันดีกับเขาที่สุดอะค่ะ ตอนนี้เนาะคือเชียร์เชียร์ก็ไม่รู้เราก็ ประชาชนคนหนึ่งเราก็ไม่รู้มันจะไปจบที่แบบไหน แต่เราแค่รู้สึกว่าโหขอให้เรื่องเรื่องนึงมัน มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยอืม
ค่ะ
โอเคพี่เชียร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โหพวกคุณ